ถ้าไม่มีความสุจริต ถนน100สายก็เหลือ10สาย แหล่งน้ำ200แห่งก็เหลือ120แห่ง ไฟฟ้าประปาในชุมชนกรุงเทพมหานครเราแทนที่จะมีล้านดวงก็เหลือ200,000ดวง มันจะหายไปกับความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ประชาธิปัตย์ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งความซื่อสัตย์สุจริต นี่คือหัวใจสำคัญ และ สำคัญอีกอันหนึ่ง ประชาธิปไตยต่อไปนี้ต้องท้องหิว ถ้าคนท้องหิวประชาธิปไตยก็ไปไม่รอด ประชาธิปไตยจึงต้องไปคู่กับ ปัญหาปากท้องของประชาชน และถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาล ประชาธิปัตย์จะพาประเทศไทยเดินหน้าไปด้วยยุทธศาสตร์ สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติและสร้างความผาสุกให้คนกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ประเทศและประชาธิปไตยขับเคลื่อนต่อไปได้ ด้วยการสร้างเงินให้คนไทยและสร้างเงินให้ประเทศและสร้างเงินให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครต่อไป สุดท้าย จุดยืนที่3ที่ผมอยากเรียนกับพี่น้อง ประชาธิปัตย์ขอประกาศ ประชาธิปัตย์ไม่เอาธนกิจการเมือง ไม่เอาการเมืองที่ใช้เงิน ประมูลตัวผู้แทนราษฎร ไม่เอาการเมืองที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง เพราะนี่คือต้นตอของการถอนทุนคืน และนี่คือต้นตอของการทุจริตคอร์รัปชัน และนี่คือต้นตอของการนำประเทศและประชาธิปไตยไปสู่หายนะในที่สุด นี่คือสามจุดยืนที่ขอประกาศวันนี้ วันที่เราเปิดตัวผู้สมัครกรุงเทพมหานคร ครบ 33 เขตเป็นวันแรกในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ขอถือโอกาสนี้สุดท้ายครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกคน ที่มาร่วมทัพกับประชาธิปัตย์ในวันนี้ ขอขอบคุณ อดีต ขอบคุณปัจจุบัน และขอบคุณล่วงหน้าสำหรับอนาคต ที่เราจะเกี่ยวก้อยจับมือ พาประชาธิปไตย พาประเทศของเรา และพาการเมืองสะอาด การเมืองท้องถิ่น ให้คนกรุงเทพมหานครได้พบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กับพวกเราชาวประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ค่ะ เดี๋ยวเชิญท่านหัวหน้านะคะที่บริเวณด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพพร้อมกันนะคะเชิญท่านหัวหน้าพรรคท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะเชิญท่านองอาจคล้ามไพบูลย์นะคะเชิญมาดามเดียเชิญดร.เอสุขชัชวีและผู้สมัครทั้ง33 คน 33 เขตนะคะและนี่คือการเปิดตัวผู้สมัครสสประชาธิปัตย์33 คน 33 เขตขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ และนี่คือ 33 คนผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้นะคะท่านหัวหน้าพรรคบอกแล้วค่ะภายใต้ยุทธศาสตร์สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติจะนำพาประเทศไทยให้ก้าวไกลไปข้างหน้าและวันนี้ท่านหัวหน้าพรรคเองก็มีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปเพราะฉะนั้นกำลังใจของทุกท่านที่มอบให้กับพวกเราก็คือกำลังใจที่จะให้ผู้สมัครสสทุกคนของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่เป็นปากเสียงให้พวกท่านในสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ส่งเสียงเชียร์ได้เลยนะคะ ส่งเสียงได้เลยค่ะ
โอเคท่านผู้ชมครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับกับการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นะท่านผู้ชม
และนี่คือ 32 คนนะคะผู้สมัครสสมีทั้งเลือดใหม่เลือดเก่าแต่ล้วนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมฮะ กับการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส
ใครตอบจากมาได้ต่อไปนะคะใครอยากส่งเสียงส่งเสียงได้เต็มที่เลยค่ะ
กรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชม The Republic นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe The Republic ด้วยนะเดี๋ยวลาไปด้วยภาพบรรยากาศ การถ่ายภาพร่วมกันของ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นะท่านผู้ชมครับ
ต่อไปนะคะเราจะชูธงนะคะทั้ง33คน33เขตเพื่อแสดงสัญลักษณ์ค่ะว่าพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เรา สังคมในทุกๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานครนะคะและก็ทุกคนจะแข็งแกร่งร่วมกันนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันทั้งหมดนะคะอีกสักครู่ค่ะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เท่ากับประชาชนค่ะน้องไอซ์ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกท่านที่ถ่ายรูปไปแล้วฝากแฮชแท็กให้เราด้วยนะคะเลือกตั้ง 66
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะกับ
รองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรปริญญาเอกสาขาการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนาสวัสดีค่ะอาจารย์พิชัยค่ะ
การ ผ่านไปแล้วนะคะกับ การ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้าคุณกวางและท่านผู้ชมฟังครับ
ผ่านไปแล้วนะคะกับการถ่ายทอดสดนะคะ
ค่ะอาจารย์ขาขอถามเรื่องของโพลลับหน่อยนะคะที่ทาง
ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็ ดีมากเลยนะคะการถ่ายทอดสดวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับ ผู้สมัครของฝั่งกรุงเทพมหานครนะคะที่มาเปิดตัววันนี้ 33 คนนะคะท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ท่านองค์อาจคล้ามไพบูลย์นะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็วันนี้มาเป็นเกียรตินะคะในการที่จะนำทัพกรุงเทพนะคะต่อสู้ศึกเลือกตั้งปี 2566 นะคะทางพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะก็สนับสนุนผู้สมัครทั้ง 33 เขตนะคะเป็นคนคุณภาพนะคะแล้วก็ท่านจุรินทร์วันนี้ก็ประกาศนะคะว่า จะ ไม่แก้ 112 นะคะแล้วก็ จะ ยืนอยู่ข้างประชาธิปไตยแล้วก็สถาบันนะคะ รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไม่เอาธนกิจการเมืองนะคะก็คือว่า จะ ชื่นชมแล้วก็สนับสนุนแล้วก็ปฏิบัตินะคะในการที่จะรักษาไว้ด้วยระบอบประชาธิปไตยที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะไม่มีธนกิจการเมืองนะคะไม่ใช้เงินในการซื้อเสียงนะคะก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยสุจริตนะคะด้วยอุดมการณ์หลายๆคนวันนี้ก็มาประกาศนะคะว่าได้รับการติดต่อจากพรรคต่างๆนะคะที่ มาติดต่อให้ไปลงให้แต่ว่าก็ได้ปฏิเสธไปนะคะแล้วก็มีหลายๆคนนะคะก็อย่างคุณอนงค์นะคะหรือว่าคุณเจอมาศเองเนี่ยวันนี้ก็มาพูดว่าตัวเองนะคะยังอยู่นะคะอยู่ประชาธิปัตย์อยู่เพื่อประชาธิปัตย์อยู่ช่วยประชาธิปัตย์แล้วก็อยู่ช่วยกันพาสถาบันการเมืองอันนี้นะคะต่อไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความสามัคคี นะคะความมีคุณภาพความซื่อสัตย์สุจริตตรงไปตรงมานะคะก็จะนำพามาซึ่งความ สงบสุขนะคะแล้วก็ความ สันติภาพนะคะสามัคคีภายในแล้วก็ต่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็ทีมกรุงเทพนะคะก็จัดงานได้ดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแสงสีไฟต่างๆนะคะ แต่ว่าระบบเสียงอาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะ แต่ว่าท่านจุรินทร์ก็ได้ประกาศจุดยืนอันชัดเจนนะคะ วันนี้ก็มาทำคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันว่าจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะ เตรียมตัวแล้วที่จะเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไปคนที่ 33 นะคะคนที่ 30 นะคะ เพราะฉะนั้นก็มาสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ไปด้วยกันนะคะ เชิญชวนทุกคนนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับการไลฟ์สดนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามพรรคประชาธิปัตย์